ได้อยู่ มาค่ะ มากิน
อ่ะพี่คุยแล้วโทรหาหนูหน่อยว่ายังไง
ตำผักกงฉ่ายค่ะ ทุกอย่างเราต้องลองเนาะ
จ้า
วันนี้ตำใส่กุ้งสด แต่ว่าเอาไปลวกแล้วนะ
แล้วฟิลเตอร์ไม่จับหน้านะคะทุกคน
ตำผักตรงฉ่ายนะคะ
นี่
วันนี้มากินตรงค่ะ
กลางถ่าย ไม่เอา
ขอช้อนหน่อยแม่โอ้โหใครวางมีดแต่กันน่ากลัวมาก
มันจะกรอบอย่างที่เขารีวิวหรือเปล่า
ขอช้อนช้อน
วายกรอบดังตรงนี้เลยอ่ะ
ช้อนนะแม่
อื
ไม่มี
ม
มันเป็น feel เหมือนผักกาดผักอันนั้นไหม
กินกับขนมจีนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งแรก
ค่ะ
มันเป็นผัก
อุ้ยครั้งแรกเหมือนกัน
มันตื่นเต้นเนาะ
ค่ะพี่ขวัญค่ะแล้วก็โทรหาพี่ประจำอยู่แล้วเบอร์นี้
มันเขียวๆอ่ะว้าย มันเขียวๆอะกินไม่เป็นเลย
มันเหมือนงูเลย
ไม่มีรสชาติ
ไม่มีค่ะ
กินแล้วมันเป็นยังไงรีวิวด้วยสิ
เอาวีโก้แชมป์ไหม
ก็ มันก็เหมือน มันไม่มีรสชาติอะแต่พอมันไปเข้ากับน้ำปลาร้าไปเข้ากับอะไรอย่างเงี้ย
เอาวีโก้แชมป์ไหม
เดี๋ยวจะแอบอะไรอ่ะอร่อยหรอหรืออะไร
แอบอร่อยใช่ไหม
น้องขอB7ได้ไหมจ๊ะ
อยาก แต่ก็สู้ตำบักหุ่งไม่ได้
ไม่ได้
เราก็ต้องลองอ่ะเนาะเห็นเขา กินอร่อยเราก็ต้องลองบ้าง
B7 ค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าเราล้าสมัย
เลข 7 จ้ะ
อืม
เอาไหม
ดีนะเราตำเผ็ดๆหน่อย
เอาไหม เออถ้าน้องพี่ให้เลย
อืม
แม่บอกมันได้ไหม
200,000 ถ้วน ไม่ต้องคุยกับใครคุยพี่คนเดียว
อืม
หืม
อร่อย ไปสั่งกินนะคะ
ไม่ได้จ้า
ในตี ในแอปดำนะคะ ในแอปดำส่งไวมากวันเดียว วันเดียวถึงเลย
ค่ะ
แอปดำเนี่ยที่ไหน
แอปดำไงทีทีไง
ส่งค่ะ ส่งฟรีค่ะสำหรับน้องในฐานะที่เราคุยกันมานาน
โอเค ได้อยู่ผ่านอยู่ แต่สำหรับคนที่ไม่กินผักก็
แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะน้องเตรียมเงินไว้ให้พี่200,000ถ้วน
กินไม่ได้หรอก
เงินค่ะ